Control.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Kru.MettFishing เบาะอือลืออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไปตกปลานะครับกับอ่ากับเพื่อนวิทย์แล้วก็เพื่อนกรอนะครับสามคนนะครับดูสภาพเส้นทางครับ เหมือนกำลังจะไปประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ
อ่าง
เออนี่
สันเขื่อนสันเขื่อนไปตกปลาที่สันเขื่อนตอนสี่ทุ่ม
ไปไป ไปสันเทือนนะครับเออไม่ใช่สันเทือนสันเขื่อนสันเคียนโอเคนะครับดูเส้นทางนะครับเราธรรมชาติมากเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมไปครับ
เยอะจากคนตั้งนานเลยอยู่แล้วมึงนอนแหละ
เออลงไปแล้วนะครับ
ไอหัวหู
นี่
ดูแลหัวหูดีๆเนอะ
นี่ครับ วิวนี่คือสุดยอดครับวิวทุ่งนาป่าไผ่เลยนะฮะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนเหรอ
อ่ะ
เราอยู่ที่ไหน
แม่กอมแป
แม่กองแปเยี่ยมเลย
หมู่ที่เก้าตำบลแม่ยวม
แม่กองแปหมู่ที่เก้าตำบลแม่ยวมนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกปลาที่น้ำแม่ยวมก่อนถ้าไม่ได้เราไปตกน้ำบ่อนะฮะเดี๋ยวต้องมี
ที่เขาเลี้ยงไว้แล้ว
ที่เขาเลี้ยงไว้แล้วนะครับต้องแก้มือนะต้องแก้มือการมาดีกับแก้นะแน่ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับก็คือเราจะมาจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะครับจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้กระท่อมปลายนานะครับที่เราจะมาพักนะข้างล่างโน้นนะฮะจะเป็นหมายที่เราจะต้องเดินลงไปนะฮะถ้าไม่ได้ก็บ่ออยู่ข้างบนนี่ครับไปตกบ่อนี้ก็ได้ครับเดินขึ้นไปดูบ่อนะนี่นี่นี่ก็มีบ่อนะฮะถ้าไม่มีปลาถ้าไปตกปลากดแล้วมันไม่ได้นะถ้าไปตกปลากดแล้วมันไม่ได้นะครับหมายธรรมชาติถ้ามันไม่มีเราก็มาตกบ่อนี้เลยนะครับง่ายดีนะฮะนี่ตอนนี้เรามาถึงน้ำยวมแล้วนะครับโผล่มาที่น้ำยวมแล้ววางหมายแอววางเบ็ดเรียบร้อยนะครับนี่เบ็ดอยู่ตรงนี้หมายสวยเลยนะครับตรงนี้สวยเลยแจ่มมาก
ในการสวยไหม
นี่ หมายสวยจะมีปลาไม่รู้นะ
เน็ตเราหรอ
บรรยากาศดีนะครับนี่ฝนตกเพิ่งตกมาหมอกเริ่มมาแล้วนะฮะสุดยอดครับมีใครไม่รู้มันลืมผ้าไว้ด้วยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ดูสถานการณ์นะครับตอนนี้สถานการณ์หมายแจ่มเลยนะฮะเออโอ้แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องนี่ไงประมาณนี้ครับใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้แจ่มเลยแต้มแรกมาแล้วครับทุกท่านมาดูแต้มต่อไปนะครับว่าจะได้ไหมอ่าแต้มแรกมาแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับมันยังไม่ใช่หน้าฤดูมันนะครับต้องรอให้น้ำมันขึ้นเยอะกว่านี้นะครับเนาะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการตกปลาหรอกครับผมก็ตกบ้างแต่ตกไม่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 ค่อยเก่งนะฮะได้ตัวสองตัวนะตกที
น้องออกมา
บอกกี่เตื้อ
น่าน่าน่าเอาแล้ว
มามา ได้ก่อนได้ก่อนเอาเลยเลยเลย
เอ๊ะมันแบบรีบแล้วเหรอเฮ้ย
มันแบบกินกันมา
หนึ่งสองสาม
ดีแล้วดีแล้วเออ เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อายา
เฮ้ยพี่ได้ตัวแล้วพี่
อันนี้ก็แก้สายอยู่นะครับนี่นั่งแก้สาย ส่วนฝั่งนี้
ปลาติดแล้วแต่สายไม่
แต่ ปลาติดเลยครับแต่แต่สายนี่ครับอุ้ยปลาหลุดวิท หลุดนะสิงมา
เออ
หลุดนะสิ เอ้ย หลุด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  ท่านผู้ชมนี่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 เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนได้โอ้โห ตัวเล็กอยู่นะ อืมสุดยอดครับสุดยอดครับ
ได้ปะ
ได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชม
ได้ได้
เอาหานี่เฮ้ย <laughs> เยี่ยมหมดแล้วนี่หมดหมดจ้ะ
เบี้ย
ใส่ต่อกัน
ปล่อยไปปล่อยไป
เออ โดนอันไหนวะตะเกียนี่ก็บ่ะโดนว่ะ นี่เฮ้ย ได้ก่อนมาได้นะ ไอ้อย่างเมื่อกี้มันดึงตึงอ่ะว่ะ
มีอะไร
ไม่ใช่กะ
ไม่ยากวะกินยากเนี่ย กินยากเอาว่ะ
จุ๋ม ย่า ก็ หลังจากที่เราตกไปนะครับที่หมายธรรมชาติมันมันไม่ค่อยมีนะครับไม่ใช่ไม่ค่อยมีมันมีแต่มันจะมีปลาเล็กๆนะครับที่คอยตอดคอยอะไรเนี่ยเหยื่อก็หมดตลอดได้ประมาณได้ปลากดประมาณตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากนะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณสี่สี่ห้าตัวนะครับก็มาลุยในบ่อต่อกันนะฮะในบ่อในบ่อก็คนรู้จักนะไม่ใช่มาขโมยนะคนรู้จักเหมือนกันนะครับนะ ก็ ขอเขาแล้วนะครับมาจัดในบ่อต่ออยากจะได้สัก สองสามตัวนะพอที่จะไปแกงส้มเนี่ยนะแกงส้มนะโอเคนะไปดูกัน โอ้แหละ เดี๋ยวก็กิน อ่ะโอเคนะครับสรุปแล้วนะครับใช้เหยื่อ กลับมาตกที่บ่อธรรมดานะครับบ่อที่อ่าพี่เขาเลี้ยงปลาไว้นะ คือใช้เหยื่อผิดประเภทนะครับมันก็ตกไม่ได้นะครับเนาะไม่เป็นไรเราได้ปลากดไป อ่าสี่ห้าตัวก็โอเคแล้วนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Kru.MettFishing เบาะอือลือด้วยนะครับสวัสดีครับ